สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกคนเนาะค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนจากช่อง YouTube นะคะ มื้อนี้ยายแจ่มสิพามาเบิ่ง ว่างพอดีพี่น้องเอ้ย บ่สำบายมาเป็นเดือน มือชาข้าง ชาไปฝ่ายหนึ่ง มือชาจับหยังก็บ่อยู่ จับโทรศัพท์ก็หลุด ได้ลงคลิปแต่แค่บ่ให้ช่องเงียบซื่อๆ อันนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งปลูกอ้อยรอบสอง ก็ยังขึ้นมาล้อมมาแลมอยู่พี่น้อง ได้ 20 มื้อแล้ว ก็ยังขึ้นให้เห็นอยู่ พอดีใจอยู่ บ่คือรอบแรก รอบแรกพ้อฝนเนาะ อันนี้ก็บ่ทันได้สำบายดีขึ้นดอกพี่น้อง ยังซาอยู่ แต่ว่าก็ไปพอต่อแตะไปได้นำเฮือน นำข้างบ้านนี่แหละ ก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง เป็นหยังจั่งค่อยบ่ไปหาเพื่อนติ ธุรกิจ ครอบครัวติ ทั้งไปขายไส้กรอก ทั้งมือชาไปก็ไปหยิบผักให้เพิ่นซื่อๆ ลางเทื่อก็ตัด ลางเทื่อก็หยิบผัก นั่งหลายก็จังพี่น้อง ลางเทื่อก็ย่าง เดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ทันได้แข็งแรง มือก็ชาอยู่ ชาทั้งสองข้างเลยตอนนี้ บ่ทันได้ไปหาหมอ ว่าสิไปหาหมอวันอาทิตย์ พี่น้องเพิ่นเป็น เพิ่นว่าหมออยู่ขอนแก่น เพิ่นหาย แต่ว่าถ้าเราไปวันอาทิตย์สิไปพ้อนายแพทย์เฉพาะทางว่าซั่นว่า ก็เลยต้องรอวันอาทิตย์อีก มื้อนี้เป็นวันพุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ ก็ต้องรอมื้อไปอีก บริหารเจ้าของไป นอนบริหารเจ้าของไป อาบน้ำร้อนไปพี่น้องเอ๋ย อันนี้อันเก่าเด้อนี่พี่น้อง นี่ๆๆ เฒ่าสมพงษ์ลาวเอามาจอบมาขุดแล้วก็ฝัง มันคือเกิดดีแท้บุ แต่ว่าอันปลูกใหม่นี่ติ จักสิหมูหรือจาก็สิขึ้นอยู่ติเนาะ เพราะว่าขึ้นให้เห็นแล้ว จักว่าอันเก่าหรืออันใหม่แล้ว มันปลูกสองรอบ อันเก่าไถขึ้นก็อาจสิเกิดนำหมู่ หรือว่าสิอันใหม่ก็บ่จัก นี่อันใหม่อยู่ดอกมั้งนี่ สิขึ้นอยู่นั่นล่ะ ขึ้นแหน่แม่ หมดหลายแล้ว 2-3 หมื่นน่ะ 30,000 อีหลีเด้พี่น้อง ปลูกอ้อย ปีนี้จะสิได้ทุนคืนหรือบ่ พู้นน่ะ มาล้อมมาแลมอยู่ซาดนั่นน่ะ หมู่หนึ่งยาว หมู่หนึ่งยังบ่ทันได้แทงขึ้นอยู่ เป็นจั่งใดแน่น้อ พี่น้องเพื่อนๆ ทุกคน สำบายดีบ่ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนเด้อ อย่าเจ็บอย่าป่วย อย่าเป็นหยังคือยายแจ่ม <laughs> เห็นหมู่อยู่จันทน์เขาเจ้าไปแตกทืดๆ อยู่หน้าฮ้านเบิ่งมนต์แคน โอ้ย จะแม่นสะออนหลายซะ เคยม่วนนำกัน เจ้าของก็มาไปบ่ได้ ย่างก็ค่อยย่างเอา บ่คล่องบ่แคล่วคือเก่า กำลังใจดีอยู่ กินหยังลงไปก็บ่ค่อยย่อย กินข้าวก็ได้ทีละน้อยๆ กินหยังก็ตึงท้องไปหมดพี่น้อง ความเจ็บความป่วยไม่เข้าใครออกใคร ยืนอยู่มื้อหนึ่งว่าสิบ่เป็นหยังจักอย่างน่ะ แต่ก็มาเป็นจนได้ ผิดพลาดย้อนเจ้าของ มักนวดดีหลาย เตือนเด้อพี่น้อง คันนวดกับไผก็คือนวดกับผู้นั้น คันผู้ใดนวดแฮงก็บอกเพิ่นว่าอย่านวดแฮง อันนี้เป็นยายแจ่มเป็นเพราะว่านวดแฮง นวดแฮงหลาย คนนวดเพิ่นแฮงหลาย ไปรีดเส้นช็อตไปหมดโตเลย เป็นมาจากเส้นคักๆ บ่ได้เป็นแนวอื่น เป็นเส้นเลยในชา ณ ตอนนั้นเลย เพราะว่าเพิ่นนวดรีดเส้นหลัง แล้วมันเป็นหยังมาชาอยู่ปลายนิ้ว ชาขึ้นตอนนั้นเลย ณ ตอนนั้นที่เพิ่นนวดเลย ช็อตแล้วก็ชามาเลย แล่นมาอยู่ปลายนิ้วเลยพี่น้องเอ้ย ชาแล่นมาอยู่ปลายนิ้วเลย จนว่าได้ลุกนั่งว่า โอ๊ย จั่งใดคือเป็นแนวนี้ จั่งใดคือชาแบบนี้ คือจั่งใดคือมาอยู่ปลายนิ้วซั่น แล่นมาอยู่ปลายนิ้วข้างที่จับกล้องเนี่ย แต่ว่าข้างนี้ชา ข้างนี้ลอยพี่น้อง เส้นคือเป็นจั่งซั้น ข้างนี้ชา เนี่ย ข้างซ้ายนี่ชา แต่ว่าข้างขวาบ่ชาเท่าข้างซ้าย แต่ข้างขวานี่หยิบจับหยังบ่ค่อยได้สะดวก ไปขายไส้กรอกนี่หยิบถุงเขานี่หลุยปุ๊ดอยู่จั่งซี้ หยิบปากคีบก็หลุยปุ๊ดอยู่จั่งซี้ข้างนี่ แต่ว่าข้างที่ชานี่ใช้งานได้ มานอนเบิ่งสังเกตเส้นเจ้าของนี่ มันพันไปทั่วร่างเลย มันสิดึงอยู่หม่องไหล่นี่ ดึงอยู่ตรงไหล่นี่ เวลาเราก้มจั่งซี้มันสิร้าวเลย ร้าวหม่องไหล่สองข้าง แล้วก็ลงคอลงไปเส้นกลางหลังนี่ล่ะ มันสิดึงอยู่เส้นนี่แหละ เพราะว่าเพิ่นรีดเส้นหม่องนี้ มันสิผิดอยู่หม่องสะบักนี่ เส้นเข้า ตอนแรกมันปวดแขนข้างนี้เห็นบ่ นอนอยู่สองมื้อบ่ได้นอน นอนบ่หลับ มันปวดแฮง นอนบ่ได้ ก็ให้เพิ่นนวด พอเพิ่นนวดปั๊บ มันชาร์จ ช็อตแบบไฟฟ้าสถิตหมดโตเลย แล้วก็มันก็มาชาอยู่ข้างซ้าย ปลายนิ้วแล่นมาปลายนิ้วปึ๊ดเลย ชาขึ้นทันทีตอนนั้นเลย บัดนี้มันก็ค่อยเป็นมาเรื่อยๆ ค่อยเป็นมาเรื่อยๆ บัดนี้มาชาแอว ชาโตลงไปปลายนี่ ลงไปข้างเนี่ย อันนี้คือย่างก็บ่ทันได้แข็งแรง เนี่ย ต้องต้มน้ำแช่น้ำร้อนทุกมื้อทุกมื้อมาเป็นอาทิตย์หนึ่งแล้ว แต่ว่าที่เป็นมาจริงๆ เป็นมาแต่วันที่ 25 พฤศจิกา มื้อนี้ก็วันที่ 17 ธันวานะ ชามา นี่กำลังต้มน้ำอาบได้อาทิตย์หนึ่ง แช่น้ำทุกมื้อเลย แช่น้ำร้อน นั่งแช่ลงไปแช่ในอ่างเลย ก็ยังบ่ดีขึ้น ก็บ่บรรเทา แต่ก็ดูแลเจ้าของไปเรื่อยๆ จักสิเฮ็ดจั่งใดเป็นแล้ว เห็นหมู่ไปเต้นอยู่หน้าฮ้าน โอ้ คือม่วนแท้น้อ เจ้าของคือเจ็บคือเป็น แต่ก็กำลังใจบ่ถอยคือว่าแหละ ถอยบ่ได้ ในโตนี่ฮู้อยู่ว่าเป็นย้อนเส้นย้อนเอ็น ย้อนเจ้าของไปให้เพิ่นนวด เฟ้นคักหลาย เตือนเด้อเพื่อนๆ บ่พอนวดอย่าไปนวด บริหารเจ้าของเอา ยายแจ่มนี่นวดมาตั้งแต่ใดเท่าใดวันเถาะ อายุ 30 กว่าปีนี่ ติดนวด ผู้ใดบอกไปฉีดยาไสบ่ไปดอก ไปนวด ไปฉีดยาไปหยังเข้าข้อเข้าหยังนี่บ่ไปดอก ยายแจ่มย้านนวด แต่ว่านวดหั้นเป็นหนักกว่าเขา มาเว้าสู่พี่น้องฟัง ฟื้นได้ <laughs> มื้อเช้าก็นอนแช่ นั่งแช่น้ำอยู่ในห้องน้ำนะ กล้องวงจรปิดว่าแต่คนย่างกาย ดังวิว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 โลด โอ้ย ชัดบ่พี่น้อง แป้งก็บ่ได้ทา อาบแต่น้ำ แนวใดก็ขี้คร้านเฮ็ดไปหมด หยิบจับแนวใดมันก็บ่ถนัดไปหมด จั่งมาเว้าพี่น้องฟังเนาะค่ะเนาะ ลูกสาวก็ซื้อวิตามิน วิตามินบีรวม B1 B6 B12 ไปหาหมอเขาเจ้าก็ให้วิตามินมาคือกัน เพิ่นก็ว่าเป็นที่ปลายประสาท มันก็อาจแม่นคือคำเพิ่นว่าล่ะ ปลายประสาทมันอักเสบ บัดนี้เพิ่นก็ให้วิตามินมากิน แต่ตัวเราเองฮู้อยู่ว่ามันก็ปลายประสาทอยู่ แต่ว่าต้นเหตุมันคือการนวด แล้วมันช็อตหมดโตเลย ช็อตหมดโตแล้วก็มาซาเลย นี่คือต้นเหตุ ตอนนี้ถือกล้องยังปวดแขนอยู่เด้ข้างนี้ ถือกล้องก็ยังปวดแขนอยู่ แล้วสิมาถือข้างนี้ <gasps> ปวดแขนอยู่พี่น้อง เนี่ย ปวดไหล่ ปวดบ่าไหล่ กะคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจมาเว้าสู่ฟังพี่น้อง บ่มีคลิปลงดอก บ่ทันได้ย่างไปป่าหมากสีดาจักเทื่อ หมากสีดาก็กำลังเป็นหน่วย เดี๋ยวสิเข้าไปถ่ายป่าบักสีดาออกให้พี่น้องเบิ่งอยู่ ขอบคุณเอฟซีทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ